สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวเย็นชัดทุกประเด็นเติมเต็มทุกข่าวกับผมเทคศิรวิทย์ชัยเกษมครับคุณผู้ชมครับข่าวเย็นวันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องความเสียหายของเหตุการณ์น้ำท่วมที่ทับลานนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเขตรอยต่อกับจังหวัดนครราชสีมาแน่นอนนะครับว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพข่าวที่เกิดขึ้นนั้นสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลนะครับให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมไปถึงทรัพย์สินแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยความคืบหน้าทั้งหมดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จนถึงณปัจจุบันมีอะไรบ้างข่าวเย็นรวมมาไว้ให้ได้ดูกันนะครับไปชมไฮไลท์กันก่อนครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นทีมข่าว NEW18 นะครับต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจนะฮะให้กับพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะครับที่ประสบกับเหตุน้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้ต้องบอกว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ50 ปีก็ว่าได้นะครับนอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินนะครับของชาวบ้านเองด้วยหรือว่าจะเป็นทรัพย์สินของราชการนะฮะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไปเจอฮะระหว่างที่กำลังจะไปช่วยเหลือชาวบ้านนะฮะปรากฏว่าขากลับตอนที่ขับเรือกลับออกมานั้นไปเจอใส่ม้าตัวหนึ่งนะฮะมันลอยคออยู่กลางน้ำในขณะที่น้ำกำลังหลากเชี่ยวเลยนะครับลองดูภาพนี้กันหน่อยนะครับ ภาพนี้ที่เห็นนะฮะก็เป็นการช่วยเหลือพยายามที่จะช่วยเหลือเจ้าม้าตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ มันลอยคอนะฮะผุดผุดโผล่อยู่ตรงนี้เคราะห์ดีนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นไปเห็นก็เลยสามารถที่จะพยายามที่จะช่วยกันได้แต่ต้องบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการช่วยเหลืออย่างทุลักทุเลนะครับเพราะว่าน้ำเชี่ยวภาพนี้นะครับผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าปิยพงษ์พรหมบุตรได้เป็นการแชร์เรื่องราวนะฮะแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากน้ำป่าอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่ไหลหลากเข้าท่วมเส้นทางจราจรสาย 304 ปักธงชัยกบินบุรีเมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวโดยขณะที่อาสาสมัครกู้ภัยนะครับของนครราชสีมาจุดหนองบัวศาลาแล้วก็จุดหนองบุญมากนะครับเป็นกู้ภัยของสว่างเมตตาธรรมสถานนะครับเข้าปฏิบัติภารกิจคือนำเอาข้าวกล่องเนี่ยไปมอบไปช่วยเหลือให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำป่าไหลหลากคือชาวบ้านเนี่ยออกมาไม่ได้ขากลับนะครับมาพบกับม้าตัวหนึ่งที่มันลอยคอต้านกระแสน้ำด้วยท่าทีที่อิดโรยนะฮะภาพเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นเลยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเองเนี่ยก็พยายามที่จะระดมกำลังเข้าช่วยเหลือม้าตัวดังกล่าวท่ามกลางกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวมากนะครับต้องบอกแบบนี้ซึ่งม้าตัวนี้นะครับก็ไปติดกับต้นไม้ผุบผุบโผล่โผล่นะครับพยายามที่จะเอาชีวิตรอดตามสัญชาตญาณของมันนะครับอาสากู้ภัยก็ต้องเอาเชือกคล้องที่คอแล้วก็ลำตัวลากจูงม้าออกจากบริเวณจุดวิกฤตนี่แหละครับต้องค่อยๆลากมันออกมานะฮะ แล้วก็ค่อยๆนำขึ้นฝั่งโดยเร็วที่สุด สุดท้ายใช้เวลานะครับประมาณเกือบ1ชั่วโมงจึงสามารถนำม้าตัวนี้นะครับขึ้นฝั่งได้ด้วยความปลอดภัย ถือว่ามันโชคดีมากๆนะครับที่มาเจอกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้า แล้วก็มีรายงานภายหลังนะครับบอกว่าม้าตัวดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเป็นม้าของเวโรนาทับลานโฮเทลแอนด์รีสอร์ทที่อยู่ที่ตำบลบุพรามนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแต่ถูกน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยพัดหายไปตอนเช้ามืดของเมื่อวานนี้แล้วมันก็ลอยตามกระแสน้ำครับคุณผู้ชมฮะจนพื้นที่ที่มาพบตัวมันเนี่ยที่กู้ภัยมาพบเนี่ยคือเขตพื้นที่ของนครราชสีมาเห็นไหมครับลอยข้ามมาไกลข้ามจังหวัดเลยนะฮะ อันนี้เป็นการช่วยเหลือม้าที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะสำรวจความเสียหายนะครับกับน้ำท่วมที่มันเกิดขึ้น <coughs> ขออภัยนะฮะแล้วก็ทางอำเภอนาดีของปราจีนบุรีเองเนี่ยก็ไปเจอกับร่างนะครับของเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงที่2เรียบร้อยแล้วนะครับภายหลังจากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอนาดีปราจีนบุรีแล้วก็เขตติดต่อของจังหวัดนครราชสีมาที่มีน้ำป่าจากเขาใหญ่แล้วก็ทับลานเนี่ยหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ไปช่วยชาวบ้านออกมาต้องบอกว่าทุลักทุเลจริงๆนะฮะใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับว่าความสูญเสียความเสียหายนั้นมันใหญ่หลวงแค่ไหนมวลน้ำนะครับตามลำคลองของลำพระยาธานนะครับเข้าท่วม บ้านเรือนของประชาชนเนี่ยหลายหมู่บ้านในตำบลบุพรามอำเภอนาดีเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็พยายามช่วยเหลือออกมานะครับอย่างเต็มที่เพราะว่าระดับน้ำนั้นขึ้นไวมากแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะขึ้นมา1เมตร1เมตรนี่ก็ครึ่งตัวเราแล้วนะครับถ้าวัดกับความส่วนสูงของเราเนี่ยประมาณ 170-180 เซนติเมตรนะครับพากันหนีออกมาชาวบ้านบางคนหนีทันบางคนหนีไม่ทันเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับทีนี้นะครับมีที่บ้านเลขที่ 163 หมู่ 8 บ้านวังใหม่ปรากฏว่าถูกกระแสน้ำนะครับ พัดหายไปหนึ่งหลังคือบ้านทั้งหลังเนี่ยหายไปหนึ่งหลังพร้อมกับคนที่อยู่ในบ้านก็คือเจ้าของบ้านมี2คนคือนายสำเริงอายุ 65 ปีแล้วก็นางโอ อายุ 63 ปีเป็นภรรยาสองสามีภรรยานะครับหายไปพร้อมกับบ้านหนึ่งหลังครับขณะนี้ยังไม่พบตัวนะฮะ ทางด้านนายชัยวัฒน์เอี่ยมละออครับปลัดอำเภออาวุโสก็ได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลุยโคลนเข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้การช่วยเหลือชาวบ้านนะครับพร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าคาดว่าน่าจะยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนะฮะเหตุน้ำป่าทะลักเข้าท่วมบ้านวังใหม่หมู่ที่ 8 ตำบลบุพรามอำเภอนาดีขณะนี้ปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็คาดว่าช่วงเย็นนี้นะฮะน่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติคุณผู้ชมนะครับใครที่สามารถรับชมเราได้แล้วก็อยู่ในพื้นที่ตอนนี้นะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างร่วมแชร์ข่าวสารกันได้นะครับ ส่วนที่บริเวณอุโมงค์นะครับเชื่อมผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับพบว่าอุโมงค์น้ำก็ลดลงนะครับจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วเหลือไว้เพียงร่องรอยความเสียหายนะครับโดยเฉพาะกำแพงกันสัตว์ป่าที่ถูกน้ำซัดพังตลอดแนวอันนี้ภาพเมื่อวานนี้นะครับข้างในกลายเป็นทะเลสาบไปเลยนะฮะส่วนน้ำในคลองยางข้างอุโมงค์น้ำนะครับก็ลดลงไปเกือบ3เมตรแล้วนะครับแต่ว่ากระแสน้ำนั้นยังไหลเชี่ยวอยู่ขณะที่เมื่อวานนี้ฮะบริเวณอุโมงค์มีนายนพดลสำราญผล เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงกบินบุรี สูญหายนะฮะขณะที่กำลังใช้เจ็ตสกีนะครับขี่เข้าไปเพื่อที่จะไปปิดระบบไฟฟ้าที่ตู้ควบคุมระบบไฟสุดท้ายนะครับถูกกระแสน้ำพัดเจ็ตสกีนั้นล่มนะฮะแล้วก็สูญหายไปล่าสุดเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับทางทีมกู้ภัยพบร่างของนายนพดลแล้วโดยติดอยู่บนต้นไม้บริเวณร่องน้ำธรรมชาติซึ่งเป็นหัวโค้งครับห่างจากอุโมงค์นั้นประมาณ500 เมตรในสภาพที่ไม่มีบาดแผลอะไรแต่ว่ามีรากไม้พันตัวจึงคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำนี่แหละครับส่วนเจตสกีก็พบห่างออกไปอีกประมาณ1กิโลเมตร เห็นไหมฮะเขาพยายามที่ไปช่วยนะครับในการปิดสวิตช์ไฟ ที่อุโมงค์แต่ปรากฏว่าพลาดท่า ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพัดเจตสกีล่มนะครับจมน้ำเสียชีวิตยังไงต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับพอเราพูดถึง อุโมงค์ทับลานนะครับทางเชื่อมเขาใหญ่แล้วก็ทับลานเนี่ยถูกก่อสร้างขึ้นนะวงเงิน 3,100 ล้านบาทลองไปย้อนดูกันหน่อยนะครับว่าโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วก็หลายคนก็ตั้งคำถามกันอยู่ว่าเอ๊ะแล้วระบบระบายน้ำมันไม่มีหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับโครงการที่เป็นโครงการอุโมงค์ทับลานนี้ที่ว่าเนี่ยนะฮะตั้งอยู่ใน ผืนป่ามรดกโลกครับระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานเปิดใช้อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันที่ 9 มีนาคมปี 2562 นี่เองนะครับเพิ่งเปิดกันไปหลายคนน่าจะพอจำกันได้ซึ่งมันเป็นโครงการที่ขยายถนนสาย 304 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 191 ถึง 195 และบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 207 ถึงหลักกิโลเมตรที่ 233 กรมทางหลวงขยายถนนให้เป็น 4 ช่องจราจรระยะทางประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับซึ่งการก่อสร้างนั้นมันมี 2 ช่วงใช้งบประมาณรวม 3,100 ล้านบาท ลักษณะเด่นของอุโมงค์แห่งนี้ครับด้านล่างอุโมงค์เป็นถนนให้รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้พร้อมทั้งมีการติดตั้งรั้วกั้นสัตว์ป่านะครับเพื่อไม่ให้รถเฉี่ยวชนสัตว์ป่าเอาไว้อีกด้วยส่วนด้านบนอุโมงค์ครับก็เป็นการถมดินเอาไว้ปลูกไม้พุ่มขนาดเล็กแล้วก็สร้างโป่งเทียมกับบ่อน้ำเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จูงใจนะครับให้สัตว์ป่านั้นได้เดินเข้ามานะครับจะได้มาข้ามตรงนี้จะได้ไม่ถูกรถเฉี่ยวรถชนนะครับแล้วก็สามารถข้ามฝั่งไปมาได้อย่างปลอดภัยโดยไม่เกิดอันตรายนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีการก่อสร้างสะพานสูงยกระดับอีก 2 จุดนะครับเพื่อให้รถวิ่งบนสะพานส่วนด้านล่างก็มีการปลูกต้นไม้แล้วก็ทำทางลอดของสัตว์ป่าเอาไว้เพื่อให้สัตว์ป่านั้นสามารถข้ามฝั่งไปมาระหว่างอุทยานได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันนะครับในอดีตนะฮะเหตุผลที่ต้องทำอุโมงค์ครับต้องบอกแบบนี้ว่าในอดีตทางหลวงหมายเลข 304 นั้นนะครับมีเพียงช่อง2ช่องจราจรนะครับแล้วก็มีสภาพนั้นเป็นคอขวดรวมทั้งมีปริมาณการจราจรที่หนาแน่นครับทำให้การจราจรนั้นติดขัดแล้วก็มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทั้งรถยนต์เนี่ยชนกันเองบ้างแล้วก็รถยนต์นั้นชนสัตว์ป่าบ้างนะครับ นอกจากนี้การสร้างทางเชื่อมผืนป่าระหว่างเขาใหญ่กับทับลานเนี่ยนะครับก็ยังเป็นอุโมงค์แล้วก็ทางลอดจะช่วยลดอัตราการบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตของสัตว์ป่าได้นะครับรวมทั้งเป็นการดำรงรักษาไว้ซึ่งวิถีชีวิตของสัตว์ป่าโดยการก่อสร้างทางเชื่อมผืนป่านี้นะครับก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการมรดกโลกนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้ตัดผ่านพื้นที่มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี 2548 นะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ